คำว่าความสำเร็จของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเลยอ่ะบางคนการที่ได้แบบอยู่เงียบๆสงบสงบกับสิ่งที่ตัวเองชอบอันเนี้ยก็อาจจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสำหรับเขาแล้ว
อืม อืม
แต่อย่างพี่พี่รู้สึกว่าพี่เองอ่ะชอบสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กเรายึดมั่นกับความชอบของเราสิ่งนี้เมื่อมันมีจังหวะมีโอกาสอ่ะมันก็จะมาเองอ่ะการที่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างทุกวันเนี้ยมันก็มาจากการที่เราไม่ทิ้งสิ่งที่เราชอบเราพยายามเอาตัวเข้าไปในที่ที่เราอยากเป็นถ้าเรามั่นใจแน่วแน่จริงๆนะถ้ามั่นใจแน่วแน่จริงๆว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราชอบจริงๆเราอยากทำมันจริงๆเนี่ยก็อย่าทิ้งมันทำไปเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคนน่ะมันมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะแต่ละคนน่ะมันมี ต้นทุนไม่เหมือนกันดังนั้นในบางครั้งในบางกรณีเราอาจจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นถ้ามันจะไม่ถึงสิ่งที่ฝันจริงๆเราก็ต้องมาหาทางต่อว่าแล้วจะทำยังไงให้เรามีความสุขกับมันในสิ่งที่เป็นอยู่ในสิ่งที่ได้เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้ทุกอย่างที่ต้องการ